สวัสดีครับ
โอ้ยลงทุนนะพ่อเนาะ
MC2 อ้าว Titan Series นะครับ
เดี๋ยวไอตัวก่อนนั่นตัวไหนวะ
ไอตัวก่อนหน้านี้เป็นตัวนี้ครับ ไททันทู
อ่า
ตัวนี้ ไททันวัน นะครับ
อืม
ไททันวัน เนี่ย คอนเซ็ปต์มันก็มาจากมีดญี่ปุ่นนะครับ ข้างในนี้เป็นหนังปลากระเบนแล้วก็เอาเชือก
คือความต่างคือต่างที่ด้าม
ต่างกันที่ด้าม
อืม
นะครับ ซองก็จะเป็นซองไคเด็ก
แล้วตูดด้ามมีไว้ทำอะไร
ตูดด้ามมีไว้ห้อยพาราคอร์ดเวลาคุณจะหยิบใช้งานง่ายๆนะครับ
อ่า
อ่าเหล็กก็เป็นห้าหนึ่งห้าห้านะครับ เหมือนเดิม ระวังตัวนะ
มึงบอกใครไว้ทิศ
บอกตัวเองนี่แหละ อ้าวเฮียออกมาแผ่นหนึ่งแล้ว
<laughs>
เนี่ยครับ ก็มันมันมัน
เอาลองปอกลองปอกเฉยๆดิลองไม่สับดิลองปอกเฉยๆดิ
บอกเฉยๆนะ คือคือเหล็กเหล็กพวกนี้มันเอาไว้ใช้งานไง นะครับ
มันอาจจะไม่ได้สวยงามแต่มันเน้นใช้งาน
มันอาจจะไม่ได้สวยงาม มันเป็นเหล็กใช้งาน นะครับ ก็ก็ลอกไอ้นี่ไอ้นี่คือมะพร้าวนะมะพร้าวเผาสั่งมาให้เด็กที่ร้านกินกัน นะครับ นู่นกระเด็นไปนู่นแล้ว ประมาณนี้นะครับ คมที่ตั้งมาก็ค่อนข้างจะโอเค
เอาไหนดูดิเอางี้เอางี้เมื่อกี้สับแล้วนะ
นะครับ อ่า
เมื่อกี้สับกันออกแรงเลยนะ
เมื่อกี้สับสับกันแล้ว
เออสับกันแล้วเอาเอาดูคมกันแล้วกันเอาเดี๋ยวดิดิให้เขาดูคมดิดูคมดิเออเอาเอาดูคมกันเลยอะ
อ่ะ ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม
แล้วไง
นะครับ
ยังตัดกระดาษได้เหมือนเดิม
ก็โอเค งานช่างภูมิไม่ธรรมดา
อืม
นะครับมะพร้าวเนี่ยมันมันค่อนข้างจะดีดแล้วก็เด้ง นะครับ ก็เนี่ยนี่นี่ กระแทกกระเบื้องช่างแม่งเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกอะการันตีคุณภาพ นะครับ ตัดกระดาษออกมาก็ คงคมเหมือนเดิม
อืม
นะ ก็ลองดูแล้วกัน ไททันวันไม่ต้องคิดอะไรมาก มีดแบรนด์ไทย
เอาอีกทีเหล็กอะไร
นะครับ เหล็กหนึ่งศูนย์ห้าห้า นะครับ ซองคายเด็ก
งาน
ก็ลองมาดูแล้วกันนะ ไม่ธรรมดา
มีอยู่สามซีรีส์นะไททันนะมีสาม
มีอยู่สามซีรีส์ไททัน
อ่า
นะครับ
เมื่อกี้หนึ่งสองไปแล้ว ไก่มะพร้าวลูกนี้แหละ
อ่ะ กับมะพร้าวเนี่ยเหลือที่เหลือคือซองหนัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่นสามเดี๋ยวซิเออเดี๋ยว
เดี๋ยวซองหนัง เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่าโอเค
นะครับว่าเป็นยังไง ขอบคุณครับ